แต่ว่าข้อสุดท้าย10คะแนน
โอ้ยสัตว์
ข้อสุดท้าย10คะแนน
โทษนะไม่นำแบบแรก
รายการเขาก็อย่างนี้ทุกรายการอีโดมึงไม่เคยดูหรอ
เรามาทำรายการที่ไม่เหมือนใคร
ถ้าไม่เหมือนใครคือ100คะแนนข้อสุดท้าย ถ้าข้อสุดท้ายจะได้ชนะเลย
ไม่มีไม่ได้คุยกติกาไว้แต่แรก
บางช่องล้านคะแนน
มึงไม่เคยดูเกมวัดดวงหรอกติกามาที่หลังแล้ว
ให้เขาเล่นสักข้อนึงเดี๋ยวนะผมนั่งเงียบๆให้เขาตอบดูให้เขาฟังแล้วก็ลองดูเขาตอบได้ไหมลองฟังอ่ะลองดูอ่ะ แพ้แล้วผ่าน
ใช้จรัญยู
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะลองดูสักข้อให้เขาตอบ
ไม่
เหมือนดาวขาดเธอไม่เป็นเช่นเคยเหมือนดวงท้องฟ้าไม่มีเธออยู่มอง
โอ๊ย
ก็ได้เหมือนกันโอ้ยกูก็ได้แล้ว
กูได้แล้วจ้ะ
เอาใช่แหละ
ถ้าเมื่อกี้แข่งกูหยิบก่อน
ไม่จับไมค์อ่ะ
ไม่กูก็บอกว่ากูข้อนี้มึงจับเลยข้อนี้เล่นเลย
เอามึงตอบเลย
ไม่เกี่ยวมาลอกคือมาลอกกูอย่ามาลอกกู อย่ามาลอกกู ทำไมมันเป็นลอก
กูก็รู้ กูหยิบไมค์แล้วทำไมไม่รู้เองมันไม่ได้ยากเลยโดม
ไม่มีทาง ก็มันไม่ได้ยากแต่มึงจับช้ากูไปจับตั้งแต่แรกแล้วจับตั้งแต่สองประโยคแรกแล้ว
ฤดูร้อน
ง่าย
ฤดูร้อนนะครับเป็นคำตอบที่
ของอะไรของใคร
พาดอก
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
กูอยากฟังพี่เมื่อกี้
อยากฟัง
เขาร้องถูกต้องอ่ะเขาร้องยังไง
อยากลองอยาก
ที่แบบว่าไม่สลับอ่ะ
อยู่มองท้อง